สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วงเที่ยงครับเที่ยงวันที่ยี่สิบสามธันวาคมครับพี่น้องครับ มาเบิงงัวโคมแม่ลูกน่าเลี้ยงเด้อครับเด้อ ลูกวัยสี่เดือนแล้วครับสามเดือนกว่าจะเข้าสี่เดือนลูกหนาๆครับ ลูกสาวครับหนาแห้งครับ แม่เพิ่งได้ลูกตัวแรกเด้อครับเด้อ เขียวผมจะได้หนึ่งคู่ครับเพิ่งได้ลูกตัวแรก โคมนี่ฉีดยาฆ่าพยาธิยาบำรุงให้เรียบร้อยครับพี่น้องครับ เอาไปนี่พี่น้องเลี้ยงอย่างเดียวครับมีแต่สิอ้วนไปหนาครับบัดนี้ครับ ใครสนใจกะโทรมาเด้อพี่น้อง เมื่อนี้สิเปิดราคาเอาราคาขายเลยเด้อพี่น้องเด้อ สองหมื่นห้าเท่านั้นครับส่งฟรีสองร้อยโลครับ สองหมื่นห้าพันครับสิได้งัวโคมนี่ไปครับส่งฟรี สองร้อยโลครับในระยะสองร้อยโลนี่ส่งให้ฟรีเด้อ ราคานี่เป็นราคาขายเลยครับเอาสองหมื่นห้าเท่านั้นครับพี่น้องครับ ลูกหน้าหนาครับลูกหน้าหนาลูกเพศเมียหน้าหนาเลย หน้าหนาย่นย่นแดงๆครับพี่น้องครับ สนใจโทรมาครับงัวลูกแรก โคมแม่ลูกเดี๋ยวเบิ่งลูกเพิ่นก่อนครับลูกแข้งขาใหญ่ดีครับ แข้งขาใหญ่ดีหนาแห้งครับลูกครับ หาแนวนี้พี่น้องไปเลี้ยงครับยากระฉีดให้แล้ว ทั้งแม่ทั้งลูก ส่งให้ฟรีสองร้อยโลอีกต่างหาก สองหมื่นห้าเท่านั้นครับ ได้งัวเพศเมียสองโต ถือว่าคุ้มครับพี่น้องครับไปเลยอีลาไปเลย เดี๋ยวเบิ่งแม่เพิ่นเด้อครับบัดนี้ครับ แม่นี่สูงร้อยสี่สิบพุ่นนะครับ สูงร้อยสามสิบแปดครับแม่ครับเกือบแต่ร้อยสี่สิบก็ว่าได้ครับ แม่นมซีเต้าครับจีบเล็บขอเท่างามดีอยู่ น้ำลางสวยดีลูกยังกินนมอยู่เด้อครับ แม่เพิ่งฉีดยาให้ครับแม่กับลูกเพิ่งฉีดยาให้ครับเมื่อเช้านี้ครับ งัวลูกแรกครับแขวได้คู่หนึ่งครับ แขวผมจะได้คู่หนึ่งครับพี่น้องครับ อ่าสนใจโทรมาครับสองหมื่นห้า โคมนี่ส่งฟรีสองร้อยกิโลไปเลยนี่คือราคาขายครับ ขายไปเลยเด้อพี่น้องครับแต่ว่าส่งฟรีให้ได้แค่สองร้อยโลครับ นอกนั้นคิดกิโลละสิบห้าครับ ถ้าเกินระยะสองร้อยโลครับพี่น้องครับเอาราคาขายไปเลยครับ จังบ่ได้ต่อรองกันยากครับ พอซื้อก็ซื้อพอขายก็ขายครับ นี่ครับแม่ครับ แม่โครงสร้างใหญ่ดีให้ลูกหนาดีเด้อครับ ให้ลูกหนาดีครับแม่นี่ ฉีดยาให้ทั้งแม่ทั้งลูกครับ อ่าใครสนใจก็โทรมาครับ งัวเชื่องๆครับเล็บหนาดี แข้งขาดีเบิด ลูกกับบ่หัวซ่าแม่แล้ว นี่แหละครับแม่เพิ่นครับเบิ่งเอาครับแม่เพิ่น ที่เด็ดอยู่กับลูกสาวครับที่เด็ดอยู่กับลูกสาว ลูกไว้จะเข้าสี่เดือนแล้วครับ นี่ครับบ่ต้องรุ่นยากครับว่าจะเป็นตัวผู้ตัวแม่ออกมาให้เป็นตัวแม่แล้วครับ ลูกแดงๆเลยครับ นี่ แดงๆแน่นนะเชื่องๆครับแข้งขาใหญ่ดีโครงสร้างใหญ่ดีครับลูก คุณนะโอ้ย ย่านตาสะลูกสาวครับงามแห้งครับลูกสาว น้ำนมแม่เพิ่นดีแห้งครับโคมนี่ครับน้ำนมแม่ดี ลูกกินกันใหญ่ไว้ สมบูรณ์ดี บุญเพศดำปื้อปื้อ ตาหลังกว้างขนาด เล็บงามเล็บงาม ไปหาแม่อีลาไป หาแม่หาแม่ ลูกยังกินนมอยู่เด้อพี่น้องลูกยังกินนมอยู่ครับ สนใจโทรมาครับสองหมื่นห้าส่งฟรีสองร้อยโล พิกัดอยู่บ้านนาวาอำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับของว่าบ่าวตึงคือเก่าครับ ผู้ใดเร่งคมนี้ไว้ สองหมื่นห้าเท่านั้นเอาไปเลยครับ รอรับงวดเลยเก็บเงินปลายทาง นี่ งัวโคมและเศร้าหาแถมส่งหอดคอกหอดลัก ระยะสองร้อยโลนี่โทรมาเลยครับพี่น้องครับน่าซื้อแน่นอน บ่ผิดหวังครับโคมนี้ สดดีงัวลูกแรก ให้ลูกได้อีกหลายตัว แม่แขวคู่หนึ่ง ผมได้แขวคู่เดียวครับฟันแท้คู่เดียว สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึงปทุมราชครับเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายครับ ก็สิขอจบคลิป ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม